สวัสดีค่ะมาเบิง มาเบิงลิงปีนกกไม้ มาเบิงเด้อพี่น้องโอ้ย ขึ้นกกไม้ปีนอวสัน อืม เป็นคือขึ้นกกไม้ลูกบ่ย่านตกตายบ่ โอ้ยบ่ย่านตกตาย โอ้ยม่วนอยู่บ่กกไม้น่ะ ขึ้นเองเนี่ยหั่น เวลาขึ้นเองบ่ ฮะ เวลาขึ้นเองบ่กกไม้นั่น ฮะ โอ้ ลงมาขึ้นให้เบิ่งใหม่ดู ลงเป็นบ่บัดนี้ขึ้นเป็นแล้วนะ ฮะ <laughs> ยอมรับ โอ้ยทำอะไรลูก โอ้ยเมื่อย เมื่อยน้ำหลาน เดี๋ยวจะสิพาไป ไป มารีบมาลอย เลี้ยงควายเออเลี้ยงงัวน้ำ เลี้ยงงัว เลี้ยงวัว ไปตัดไม้ก็ไปน้ำ มาก่อนน่ะ ไปใช้ก็ไปน้ำ จังน้อยก็เบื่อดอกขึ้นก็มาจังน้อยก็เบื่อกันลงมาจังน้อยลงมา กี้จะ ขึ้นไปยังน่ะลูก ให้ถึงบ่ทางตาจ้ะบ่หั่นฮะ จนเศร้า น้ำหลาน ย่างเมื่อเนี่ยกลับมา ไปใส่หลานไปใส่อ้ายว่ะที่แท้ขึ้นกูใหม่ เอาลงมาจากต้นไม้น่ะเร็วลงมา มาส้มวิว เมืองบรรยากาศตอนบ่ายบ่าย บ่ายสาม ไปเลี้ยงงัวหน่อยนะ งัวหน่อยอ้ออ้อ กี้จะ เอาหน่ายซะโอ้หน่า ขึ้น ฮะ ไม่ย่านตกตายบ่ ขึ้นได้ลงได้บ่บัดนี้ แม่บ่เอาลงเด้ ลงได้บ่ ยังมีตอมตาบัดตาบอด อะไร ไม่เอา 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 มังกรขึ้นลงไม่ได้แล้ว ลงทางใดละบ้าน ลงทางใดละบ้านเอาลง ตกบ่เนาะบ้านตกเอา ลงได้เสยตัวนี้ เฮ้ย โอ้เก่งแต่เว้ย ขึ้นก็ใหม่ก็ได้ เอาไปขึ้นอีกแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเก่งแถวเว้ยเก่งแถวเว้ย โอ้ย
นุ่มนุ่มกัด
อย่างไก่น้อย ไก่น้อยก็แม่มัน
เฮ้ย
กุ๊กไก่เร็วกุ๊กไก่เลี้ยงลูกจนใหญ่ เร็ว อืม
โอเค
ฮะ
โอเค
เอาวาวกี่
อย่าไป ไป
ไปใส่
อย่าไปใจ อย่า ไปกี่
อืมเออไปกี่
ไปไหว
หืม
ไปไหน ที่มอมอ
ไปใส่บ้าน เอา อืมขึ้นอีกวัน ขึ้นได้ยังบ่
ไป
ฮะ เอา โอ้ยตกซะเนาะบ้านนี่จับดีๆเด้อตกเด้อ อ้าว อ้าว ปั๊บ ขึ้นอีกแล้ว
เป็นเป็นน้ำมันกวนกันหัวไปยังเป็นน้ำมันกวนกัน
โอ้งามันหักซะหน่อยยองงาหักซะหน่อย
เออ
อ๋อ
ยุ่มยุ่มอ้ายุ่มยุ่ม โอ้เป็นไดเป็นไดเจ็บบ่ อืมเจ็บเนาะ
อืม
โอ้เจ็บบ่
ใจพอแล้ว
เออเจ็บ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 อ่ะยุ่มยุ่มยุ่ม ยุ่มยุ่มยุ่ม
อืม
เออ
อืม เมื่อกี้ก็ได้
ที่จะเบื่อใช่ปะ
แล้วก้นกระปูก็ว่าพ่อสิได้
อืม โอ้ยเก่งถึงมันก็ก็ขึ้นได้บ่ยังก็ขึ้นได้เด้นี่ อืม
ห้องนั่นวันเออถึงมาเนาะถึงมาเนาะ เออเอา เอา เอาเฮ็ดไปเอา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 เด้อได้เสย เอามุนมาว่ะรอดมา
ตกคันเทศซะเนาะตกคันเทศซะเนาะ
เอารอดมาเอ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 า เออ
รอบ่
รอบ่รอให้หน้าไหนรอให้หน้าไหน โอ้รอตัวเขาแท้ไปอืม ถ้าก้นกับปูมาก้นกับปู ก้นกับปูพี่น้องก้นกับปู ติดแต่ผาคนมานี่ ติดแต่ผากมังกรนิดหน่อย โอ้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 ติดแต่ผักหมา มาได้อพี่น้องมาก้นกับปูจักสิได้บ่ได้ดอก
คุณกูผู้ใหญ่
อืม นะกุดกับปู
คุณกูผู้ใหญ่
เออก้นปูไป ไปอู ลาจินจะบอกอูบอกกับปู ฮะ
เอาใหม่มาดูเอาใหม่มาดู
หันไม่น่ะไปให้ไปย่องน่ะไม่หัน ไม่น้ำคู่น่ะเด้อ โอ้ยมาได้ย้อน มาได้ย้อนว่ามันหมาเถอะเนาะบัดโอ้ยผ้าคู่ก็ใบลงแล้ว ตก <laughs> เอาไม้ไปย่องเร็วไม้น่ะเร็ว ไปย่อง เอายื่นให้ไปย่องมันสิล่มใส่ไม้เนี่ยน่ะลูกมา เร็ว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  เอาเอาเอาเป็นยังไงนี่ เอาเพิ่นเป็นยังไงนี่ฮะ มาบ่ ย่านมามอบ่ ตัวแม่หรือตัวถึก ถึกโอ้โห ได้สองตัวแล้วครับท่าน โอ้โอ้โอ้ลูกกู โอ้ยลูกกูจำ
เดินดาดท้องถ้วยรับสาร
<laughs> ได้สองตัวแล้วครับท่านพระย่องกวนไม่แต่ตัวถึก ยังไม่มีตัวเมียเลยฮะ อ้าว มากวนกับปูน้ำกันเด้อพี่น้อง อืมพิกัดบ้านโน้นหอมพี่น้องเอ้ย อ่า ยาวเข้าไป เห็นวัวไหมเห็นวัวไหม วัวใคร
เอาใหม่มาแย่ดู
เอาไม่ไปไปย่องในลูก แยกกบแล้วลูกนะ
เจ้ากบ
ยากบปะเจยากบ เมื่อกี้ก็ ไปใส่กับไปน้ำด้วยนี่ นั่น ใช่ละ อ๋ออ๋อหัวตักหัวซักหัวซัก บืนบกบืนบากครับเว้ยอ้าไปอ้า อ้าอ้า อืม หัวหยัง หัว โอ้ย โอ้ย
ก็ยิงไปใจ
ฮะ
ก็ยิงไปใจ
โอ้ยก้อนหินกับคนดินกับคนดินดึกลงหลุมคนดิ คนนี้ก็ดึกลงหลุมเหมือนตัวเจ้าดึกลงหลุม เอา ว้ายมันไงได้นั่น มันไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง อาซ้ำนี่ล่ะโอ้ยมันไง โอ้ยเฮ็ดจังซี่ซะบ่ อ่าน้ำมันไปบัด นั่น เก่งคัก ดินดินนอนดินอ้าวนอนไป ไปมองได้นอนมองนั่น โอ้ย ยักเข้าไปเกียเข้าไป อ้าว โอ้ยได้อีกแล้วตัวแม่ สวยมาก อานอีสานบ้านเฮา เลี้ยวเขาแล้วก็ เลี้ยงงัวปล่อยงัว เลี้ยงพี่น้องเอ้ย เบิดเท่านั้นล่ะ สวรรค์บ้านนา
อืมไม่ใช่นะโอ้
เดี๋ยวได้แล้ว โอ้สวยอีกแล้ว มดแดงกัดบักลาบ่
กับไอ้ใจ
มามามา นี่นี่นี่มดแดงกัดนี่แม่นโอ้ นี่เห็นบ่
ไอ้ใจ
โอ้เนี่ยมันอะไรเงี้ยเอาลำลายใส่ลำลายใส่มึงเอาลำลายใส่ ตายบ้านลูกกูบุ้ยมดแดงกัดลูกกู ตายบ่บ้านฮะ มาอย่าไปเปิดโพนที่ไหนน่ะมา ดอก ย่างขึ้นมาลูกย่างขึ้นมา แต่มันมันหมักคัก มา ลมขุมเนี่ยน่ะ ลมขุมกับปูเนี่ยน่ะ โอ้คนหมักก็เอาตกกันแท้เด้ เบิ่งทานางกลน่ะ ถ้าเป็นแต่ตัวใหญ่ว่าเป็นตะมันทานางกล ทานางกลกับปู มดแดงมดแดง เว้ย มาแม่ทมไล่สหายแล้ว มดแดงกัดน่ะ เดี๋ยวพี่น้อง หลายเติบอยู่ แต่ตามหลายเติบอยู่พี่น้องเดี๋ยวก็คนต่อไป เออเขาก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ ที่ตัวใหญ่ๆนะคะ ซ้ำนี่ละซะก่อน คนไปเรื่อยๆ <laughs>